เธอไปทางนี้จ้าไปที่เก่าเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอ
นี่เหรอ
ถ่ายแล้ว
เนี่ย อันเนี้ยแบบเนี้ย
เออเธอ
เอาให้หน่อย
เธอเคยถ่ายแล้วเราไปทางนี้ดีกว่า <laughs> ถอยหลังไปทางนี้จะได้ถ่ายสวนด้วยลืมลืมขอโทษที
ทำไมมันมีแต่อันแข็งๆวะ
นี่ทางนี้ถ่ายแล้ว
เอาไปแบ่งกัน
นี
แม่ไปทางไหน
่
ออมสิน
นี่ ใครบอก มึงบอกว่ามีพึ่งไม่ใช่มี
ต้นไผ่
นี่ให้ดูข้าวด้วย
คนโดนเปลือก
ทางนี้ต้นไผ่
ว่ามัน
กินทั้งเปลือกเลย
โอ้นี่ก็ต้นยางนะ
โดนเบียดออกไม่ได้
โอ้ย
นี่ข้าว
ออกไม่ได้ พอไม่ได้เป็นแผล
นี่คืออะไรตัน
อันนี้เป็นไผ่เลี้ยงหวานไผ่อร่อยมากเป็นไผ่เลี้ยงหวานน่ะ
แม่
นี่ก็ต้นยางนานี่ก็ปลูกใหม่แถวนี้ไม่ตาย เป็นต้นยางนาเนี่ย นี่ดูข้าว ตรงนี้ก็จะงามไปหน่อยก็เลยล้ม ข้าวล้ม ข้าวก็กำลังออกรวง
ดึงออกไม่ได้
โอ้ย
ออมสินมันจะกิน
นี่ต้นยางนา โอ้ข้าวงามเกินก็ล้มเห็นไหม
อ้าว
นี่ ทางนี้ก็
ได้มันจะเปลือกไม่ได้
เห็นไหม สวนยายนา
ผีแน่เลย
อู้ อู้นี่ก็ต้นตะลิงปิง อู้ทางนี้ข้าวออกรวงเยอะแล้วนี่ นี่กล้วย โอ้ระวังโอ้หนูระวังน้องด้วย
บ๊อบบ๊อบ บ๊อบ
โอ้ย อืม
อะไรมันโดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยอุ้ย
ทางสุดยอด
นี่ก็ข้าว
โอ้ยพี่โดนเบียด
ออกไม่ได้
โอ้ย
ออกแล้ว
โอ้ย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 
บ๊อบ
โอ้ยมะเขือพวง
บ๊อบเลย
มะเขือพวงอย่างเยอะเลย
บ๊อบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฉันไม่โดน
หนูดูน้องด้วยเด้อ จับน้องด้วยลืมนะเนี่ย หนูจับน้องด้วยดีนี่โอ้ยขนุนลูกดกดกไม่ใช่ดกลูกใหญ่แล้ว ขนุนดกมากอ่ะแต่ต้องตัดออกค่ะทุกคน นี่ข้าว เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง ไปถ่ายตรงนู้นแป๊บหนึ่งดีกว่า นี่เชอรี่ไทย มีต้นเชอรี่ไทยด้วยนะ คุณตาฝรั่งก็ให้ปลูกให้เขาอะ แต่เจ้าของเขาไม่มา น่าจะไม่มาแล้วมั้ง เจ้าของมัวแต่ติดสาวๆ อุ้ยตายละตาเทน ข้าวยานาล้มจ้า แม่คิดว่าจะไม่ล้มนะเนี่ยล้มจนได้ดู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  กำลังออกรวงแล้ว ดู นี่ขนาด ตัดใบข้าวออกแล้วนะเนี่ยถ้าไม่ตัดใบข้าวออกนะโหสูงกว่านี้อีกค่ะทุกคนน่าจะไม่ได้ข้าวเลยถ้าไม่ได้ตัดใบข้าวออกอ่ะข้าวยานาล้มดูดิดูดิ เนี่ยตรงนี้ก็ออกรวงแล้ว เนี่ยข้าวล้ม ถ้าข้าวล้มแล้วเกี่ยวยากมากเลย เนี่ยแถวนี้ก็จะเป็นไส้แดงฝรั่งไส้แดง เนี่ยไม่มีเวลาดูแลเลย เนี่ย นี่ต้นมะม่วง โอ้ ดูอะดูดิ น่าจะเน่าแล้วแหละ อืมมะม่วงฟ้าลั่น จะไปปลูกที่บ้าน ต้นฝรั่ง พาเพื่อนมาดูสวน มาดูช่วงเย็นอีกรอบหนึ่ง ยานาพาเพื่อน พาเพื่อนสมัยที่เรียนด้วยกันน่ะเรียนรุ่นเดียวกันน่ะ <laughs> พาเพื่อนมาดูสวน พาเพื่อนมาดูอีกรอบหนึ่ง หืม อะไรคะ มะเขือ
อร่อยมาก
เอาไว้ทำพันธุ์เถอะ มีลูกเดียว ตอนตอนข้าวอยู่เนี้ย มาแล้วเมื่อเช้า ช่วงเย็นมาอีกรอบหนึ่ง พาเพื่อนมาดูสวน
โอ้ แรงเยอะ
อ้าว ขับรถกลับบ้านกัน โอ้มะละกอสุกแล้วไม่เห็น ถ่ายอีกรอบหนึ่ง กลับบ้านกันแล้ว นี่ตรงนี้ก็จะมีเห็ด เห็ดปลวกเนี่ยขึ้นเต็ม ปีนี้เห็ดปลวกยังไม่ออกเลยแถว แถวสวนที่นี่ ยังไม่มีเห็ดปลวกออกเลย นู่นก็ต้น เอ่อสวนกล้วย สวนกล้วยใหญ่มากเลยตรงนี้ยานาไม่กล้าเข้ามันรกมากค่ะทุกคน โอ้ยดูต้นข้าว เนี่ยแถวนี้ก็จะมีหญ้าอยู่หน่อยนึงแถวนี้ นี่สวนกล้วย
ขอกินหน่อยหน่อย
นี่สวนกล้วยน้ำว้ายักษ์
ลองลอง ไม่รอด
อันนี้สวนอา โอ้ยดูต้นมะค่าแต้สิใหญ่มากเลยดูดูดู ต้นมะค่าแต้ โอ้อันนี้ต้นอะไรเนาะ เนี่ย ต้นยางนาหรือต้นอะไร
ตั้งแต่ที่ได้ลง
โอ้ยดูทาง โอ้ยดูทางดูทาง ดูถนนหนทาง เนี่ยถนนเนี่ยยานาทำไปหลายหนแล้วเหนื่อยแล้วไม่ทำแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่รอด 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 ไม่รอด
เนี่ยดูถนนหนทาง ยานาเอาต้นมะม่วงไปปลูกที่บ้านด้วยสองต้นมะม่วงฟ้าลั่น เนี่ยดูข้าว โอ้ข้าวออกรวงแล้วเหลือเชื่อเลยดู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  เนี่ยแถวนี้ปกติน้องสาวทำเป็นที่ของน้องสาว น้องสาวเอามาจำนำให้ยานา น้องสาวไม่เคยได้ข้าวแถวนี้ไม่เคยได้เลย สามบิ้งเนี่ยไม่เคยได้แต่ยานาได้นะปีนี้ถึงจะมีหญ้าเยอะ ถึงจะมีหญ้าแถวนี้แต่ก็ได้อะข้าวอะ อาจอดเดี๋ยวจะไปถ่ายทุ่งนาตรงนู้นแป๊บหนึ่ง ยานามาถ่ายข้าวให้ดู นู่นไปถึงต้นยูคาทางนู้น งามมากค่ะทุกคน ข้าวปีนี้ งามมาก ดู ข้าวออกรวงแล้ว ข้าวออกรวงอย่างงามเลยทางนี้ด้วย ปกติน้องสาวทำไม่เคยได้เพิ่งจะได้ปีนี้ปีแรกนะเนี่ย แถวนี้ถึงจะมีต้นหญ้า แต่ก็ยังดีที่ข้าวขึ้นให้ยานาขี้เกียจเดินไปนู่น นู่นไปที่กระท่อมยานาเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วเดินไม่ไหวแล้ว นี่ บิ่งบนจะเป็นข้าวนาปรังเสียดายน่าจะใส่มะลิอ่ะเสียดายมากๆเลย ไม่ได้ใส่ข้าวหอมมะลิ แต่ดูทุกคนเดี๋ยวจะซูมให้ดู ข้าวกำลังออกรวงแล้วดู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 อย่างงามเลย
ไม่มีกระโดด
นิว อ่าออมสินหันหน้ามาทางนี้สิน้องตัวจะโตเท่าพี่แล้ว <laughs> ไหนหันหน้าเข้ากล้องหน่อยสิ
เอ๊ะก็ต้องไปแบบ
น้องตัวจะโตเท่าพี่แล้วนะ
สัตว์ ก็ต้องไปสัตว์จริง ลูกลูกลูกพี่หลอดไหม
ออมสิน ตัวจะโตกว่าพี่นิวแล้ว
ลูกพี่หลอดจะถามมันว่าดูลูกพี่หลอด นะ
วัดระวังหมวก
อย่าขยับ
ระวังหมวกหล่นเด้อระวังหมวกปลิว
อย่าขยับนะ มันอยู่ไหนเนี่ย มัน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 อยู่บ้านมัน สัตว์จริง บอมบอมบอม
ตาเลี้ยงควาย <laughs> ดูตา โอ้ยข้าวล้มแถวนี้เห็นไหม แถวนี้ข้าวล้ม อ่าเอาให้น้องเหรอ
อยากทำดี
อยากถักเปียให้น้องโห
ไหนค่ะ ไหนครับเป็น เองเคยทางทางแบบนี้
โตขึ้นจะเป็นช่างทำผมมึงไง หืม
ไปอะไรครับ
วันนี้หนูติดกอยเอียะไหนดูซิยายดูหน่อยดิ โอ้หนูไม่สบาย หนูตัวร้อนทั้งคืน
เล่นน้ำไม่ได้
หนูเล่นน้ำไม่ได้ทำไงเนี่ยวันนี้
ไปไหนอ่ะ
วันนี้อากาศดี ดี เมื่อวานร้อนมาก
เอ็ก ก็เย็น
ร้อนร้อนมากๆเลย เมื่อวานเนี่ย
ของลูก
เมื่อวานยายนาไม่ได้ออกไปสวนเพราะว่าอากาศร้อนจัด
มาพี่ไง
เล่นอยู่ที่บ้านกัน วันนี้อากาศดีมากเมื่อเช้า ช่วงเช้าฝนตก ตอนเนี้ยยังไม่มีแดดออกเลยสุดยอดเลยวันเนี้ย ยายนาก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้ดูกัน
แดด แดดออกแล้วจะตอนเย็นแหละ
ถ่ายวิดีโอสวนให้ดู
จะเกิดเอ้ยจะนะ ตอนน่าน่าจะแดดออกตอนเย็นแหละ ก็แดดใกล้ออกแล้ว
เอาไหนช่วยพูด ช่วยพูดให้ย่านาสิ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องของย่านาด้วยครับ ขอบคุณครับ อาพูดแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของย่านาด้วยครับ ช่องสารพัดกล้วยไทยแอนด์สวิตเซอร์แลนด์ครับ
ดูใน YouTube เต็ม
อ้าว
กดไลค์กดแชร์ ของอะไรนะ ให้ให้ยานาด้วยเลยครับ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เจ็บมาแล้ว
อ้อ
ลูกไม้
ถ่ายช้าไป
ไป